สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงสุหม่องสุบ่อนสุผู้สุคนเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวโบว์ชาแนล สบายดีป้าลุงเร็วๆ ลูก สบายดีป้าลุง สบายดีอีหล่าคนงาม อีหล่าน้อย บ่ สบายดี น้องแอฟ น้องแอฟ ใจวาย เนี่ย จับปรับเลยพี่น้อง โธ่ สาวหมวยเฮ็ดหยังบาด
สบายดีพี่น้อง
เจ้าเฮ็ดหยังสาวหมวย
เก็บหมากอันนี้
หมากหยังอันนี้
หมาก เก็บผักเนาะ เขาเอิ้นว่าหมากผักเนาะ บ้านเฮาเนาะ
บ่เน่าแน่นอนบ่
บ่รู้นำมันแล้วนี่
<laughs>
บ้านภาษาไทยเขาเอิ้นว่าหมากหยังวะ
หมากผักนี่แหละ ฟัก บ่แม่น ฟัก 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 เด้มันก็ตายหลายแล้วเนาะ
ก็สิเอางัวข่อยเข้ามาเอ้ยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ แล้วก็เลยสิเก็บซะ
หน่วยแล้วมันใหญ่ก็พอเก็บก็เก็บ หน่วยแล้วมันน้อยก็เอาไว้
ตั้งแต่เกิดเป็นคนมาบ่เคยปลูกผักจักเทื่อ
จังผดหลายแท้เนาะ
ซื้อมากินแล้วก็โยนถิ่ม เพราะว่าเกิดเฉย
กองหลอกหลอน
ก็สิขายนี่
ขายบ่ โฆษณาขายบ่
ใครอยากซื้อก็ซื้อนี่ อันหน่วยใหญ่นี่ก็
50,000
40 บาท หน่วยน้อยกลางๆ
มันคือถืกแท้ กูปลูกปีละเทื่อหนึ่ง
เอากับปันกันกิน
ปลูกปีละเทื่อ เก็บปีละเทื่อ ขาย 40 บาท
<laughs> จะกูอยากได้แพง
ลุกตายแล้วแนวนี้เนาะ เพื่อจะได้กินอีกกับปีหน้า
บ่แม่นแม่ค้าเนาะ เอาหน่วยละ 40 บาท ไป ใครอยากกินก็มาซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ หน่วย 40 บาทบ่ขายดอก
อ๋อ ซาบูผู้สาว
เอาไว้กินแกงใส่ไก่เนาะ เนาะแอบมันอึดเนาะ
อ้าว ทางออกไปมันบ่มีเครื่องเลย ว่ามีเครื่องมันลอยมาสิเนาะ
ยามอยากแกงไก่แล้วก็เอามาแกงแล้วก็กิน
ต้มจืดแกงเขียวหวานแล้วพี่น้องเอ้ย เขามีพริกแกงเขียวหวาน
เนาะแอบ
เออ ไปปลูกไว้ให้แมวเบิ่ง
สิปลูกหรือว่าหว่านมันเกิดเองอีก
ไปหว่านข้างคอกงัวพอดี มันขึ้นต้นอัน ปลูกแถวอันนั้นแหละ ว่าสิเผาหม่องกันนะเด้ หม่องป่าเด้ ปลูกหม่องเออ
หน่วยก็ใหญ่ใหญ่พี่น้องเบิ่ง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ แต่สะออน
มันผักพันธุ์ พันธุ์อหลีได้นี่ พันธุ์เอา
พันธุ์ใหญ่บ่
มาผักพันธุ์เด้อพี่น้องเอ้ย พันธุ์เอาอหลี นี่มันขาวแล้ว จะแก่แล้วมั้งฉัน แก่แล้วแหละ
พี่ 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 มาทางพี่อุตุอุตุอยู่ มื้อนี้บ่สิเอางัวค่ะ พี่ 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 มาพี่
มื้อนี้มื้อจบมื้องามเนาะ ออกใหม่คำหนึ่ง ออกใหม่ค่ำ 1 เดือน 1 เนาะ เดือน 1 ลาวเฮาเนาะ แต่ไทยมันเป็นเดือน 12 เนาะ เดือนสากล
แต่หน่วยใหญ่
ๆ มันก็อุ้มกันไว้คือเนาะ นี่มันก็ขาวแล้วนี่เด้
ป๊าด เท่ากึ่งดื้อกึ่งดึง แม่นจัก 30-40 หน่วยพุ้นบ่
ไปนับเมื่อละตัวได้เท่าใด 39 19 นี่ เด็กตัวมันเก่งกะขาว
พี่หน่วยนี่คิดว่าคนสิเอาก็บ่มีไผลักเนาะ อยู่กะโตทางเขา
อันนี้
น่ะ มันหน่วยใหญ่ ปานน่ะเพิ่นย้านมันบ่เป็นหน่วยก็ยังว่ากินบ่ไหว
คันมันบ่หล่น คันมันบ่บวมนะเนาะ โอ้ย
มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
พี่น้องเอ้ย 100 หน่วยยังได้หน่อย มันเป็นหมาก
อันนี้หน่วยนี้เด้สิตัดมันอยู่ มันยังบ่แก่ปานใด
ไปหาเลาะมันตัวอื่นไป
โกงมันสิบ่เอาสองหน่วยเลย
มันอยู่เนาะ เพราะสิไปหมุนได้เนาะ
ไปขายเลย มันประกาศขายเลย
ทางออกแล้วมันคัน
ประกาศขายเลยบัดนี้
แล้วตัดเครือมันหลายหน่วยหน่อยมันสิตายก่อน
บ่ตายนะเนี่ย บ่มีหน่วยเนาะ
หายังมาแกงใส่ แกงใส่หมูแรงบ่
แกงใส่เขียดใส่กบก็ได้
มีเขียดก็ต้มใส่กระดูกหมู
ซื้ออันกระดูกหมูมา ซี่โครงหมูมาเนาะ
เอ้ย มาเรียกมา
ต้มใส่กระดูกหมู ต้มจืดกินกับข้าวหุงเด้
ฟัก กล้วยซ้ำตาบางเขากะลามันเผาหน่อไม้เผา
คันมือ
ยังอยู่บ่นะ
นี่ คันหมากนี่ค่ะ
คันก็บ่ซ้อง่ายๆดอก คุณน่ะ อุตุอุตุ
มันคายได้พี่น้องเอ้ย หมากอันนี้
เดี๋ยวเบิ่งคือบ่คายเนาะ อาจจะเบิ่งบาทนึง
คายแห้งได้น้ำมันน่ะ บ่ธรรมดาได้น้ำ
ยังได้หอยตกติเลนอยู่
หมากน้อย
น้อยบ่ เฮาก็ใหญ่จ้ะ น้อยก็ปะ
เดี๋ยวก็เลยจะเอา
ดึงออกสามต้น เพราะว่าต้นงามกว่าหมู่ได้ไปน่ะ มันติดในหม่องหล่นเลย
มันเป็นหลาย เพราะมันเป็นใส่คอกงัวพี่น้องเอ้ย มันเลยงาม มันได้กินผุ่น
ปีหน้าแล้วมันงาม
เจ้าผู้ขุดไปไว้พุ่นน่ะบ่ได้พอหน่วย
เป็นหมากแล้วแต่ว่าอีเว้ยดึง
โอ้ มันลามถึงเฮือนเนาะแหละ ต้นไม้ลามถึงเฮือน มันบ่ได้ไปตาย
แต่มันสิบ่งาม
แทนที่สิไปขุดใส่ต้นหัว
อันนี้มันใกล้พุ่น
งามกูเลยปลูก แล้วปลูกกูคิดว่าต้นหม กันเสือต้นมะอื้อ
ทำไมล่ะเจ้าอัน ไปปลูกใส่ต้นมะม่วงต้นมะม่วงพุ่นเนาะโบ
มันสิล่ามมันสิล่ามน้ำกันไปยังไงเราเห็น
หามะม่วงเนาะ ล่ามขึ้นลาบสะ
มันกินยากเลยมันสูง
ต้องเก็บดอก อันตัวมันยังน้อยครับป้า
แล้วก็ปลาเข้าเพียงนี่หนึ่งปลาตรงไหน
ว่าสิเก็บสองอันละทางใบออกเป็นเพียง
ปลาไปนอนก็นอนเถอะ โอ้โหตาของหลดๆ
แต่มันหน่วยใหญ่เนาะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
ไม่ค่อยก็ได้บุญหกกับประวานฝนตกมันเดือนหกกับเดือนยังเดือนหาคนค่อยนะ
เก็บอยู่ตัวนี้
ฝนตกระบาดเด้อ
มีแต่หน่วยใหญ่ๆหมักฝักก็ดิ
มาแล้ว เก็บบ่ตัวนี้
ใช่ มันแก่ก็บ่เก็บโอ้ยยังเคี้ยวยังหน่อยอยู่ ให้มันหน่วยใหญ่ยังเก็บ เอาหายอนเอาก็พอแหละ หน่วยตัวมันแก่นะ
หน่อยถ้าเราเก็บนี่ ขาจะขึ้นเบิดแล้วเลยขา
เก็บไปยังเบิดปานสิกินเบิด ปานไว้ซะก่อน
มาตัวน้อยมาตัวน้อยเก็บเลย
นี่เด้อันสองหน่วยเฮียงกันนี่เด้
มันเฮียงลายอยู่ศึกษา
พี่อยู่ลม นี่
นั่นน่ะ
แป๊บหนึ่งเขาบอกเขาเห็นอยู่เลย เขาเห็นอยู่ในทุ่ง
ทางพูดไปเก็บทางใน
เอาหมวกออกมาให้
ก็หันเด้นั่นน่ะ
มันผมเหนือ
ไป
มันยังหน่อย
เอาหมวกออกเนาะให้มันถือแดด
มันยังน้อยป้าโลดตัวนั้นมันอยู่ในใจกลาง
เอาหมวกออกเนาะมันถือแดดอีนึงแบบบัวบาน นะ เอาหมวกออกเนาะนะ
เดี๋ยวตัดเครือมันแทนมันมีหมา
เอาหมวกให้มันถือแดดแน่ผมหน่อยนะ
ตัดใบมันก็มันน่ะมันงะ
เต้าหู้ละ เต้าหู้ละ
เขานั่นปลูกอันบักฮำอยู่หน้าปลูกมันมาได้หน่วยสองหน่วยนะ
มันว่าบ่เป็นบ่
มันบ่เป็นหน่วย
บ่งาม
มันบ่งามมองเฮามันเกิดในฝุ่นเด้
บ่เลยนี่พี่หนาปลูกมังเก่าอีก
เก่าแล้วมีฝุ่น
มีฝุ่นมันกระดกเนาะเออนี่
ปลูกมังเก่าแต่กะหา
สิเอายังมาหอบเอามันจังสิเบิดบัดนี้มีตัวหน่วยใหญ่กึ่งดื้อกึ่งดื้อ
กระสอบไปเนาะ ตัวนี้เด้ ป้าทุกคนเอาไปได้หนับหมามันเด้
แต่มันหน่วยใหญ่เนาะ มันงามพี่น้องเอ้ย โอ้ มีแต่หน่วยใหญ่เลย พอแล้ว
หน่วยเด้
ยังหน่อย เออ พอแล้ว ไปเก็บทางใน พอแล้วทางนอก เบิ่ง หนาวพี่น้องเอ้ย โอ้ย หลานข่อยนี่ก็ดี น้องอ้ำ น้องอ้ำ น้องแอป เก็บหมากผักบ่ลูกบ่ เก็บหมากผักบ่ลูกหล่าบ่
เบิ่งเขาซื่อๆ
ไปก็สิไปยังคืออยากไป
ไปก็โทรหาอีอันก็แล้ว ลงไปนะ เฮาไปจัก 3-4 เดือนก็ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เบิ่งสมวยทางออกพี่น้อง จะเอางัวมาผูกใส่ ได้จักหน่วยวะ
เมื่อยบ่ได้เฮ็ดเวียก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 บ่ 21 หน่วย
อดเอา เฮ็ดเวียกมันสิถิ่มไปกลางคันบ่ได้ได้
โอ้ ผลผลิตปีนี้ ปลูกซื่อๆ ได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้หยัง บ่ได้ปลูกอีกนะ
ซื้อมา
มันเกิดเอง เขากินแล้วเขาวีนเม็ดมันลงนี่ มันก็เลยเกิดเอง เกิดก็เกิดหลายอีหลีอีหลอพี่น้องเอ้ย โอ้โธ่
นี่ดิ